สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดียามบ่ายนะคะ พบกับช่อง Madame Fondu ค่ะ วันนี้ไม่มีอะไรมากค่ะ ไม่ยุ่งไม่ยากเหมือนเดิมค่ะ วันนี้จะพามากินซั่วขนมจีนใส่บวบฝรั่งนะคะ แล้วก็จะมารีวิวพริกทอดของ Madame Fondu ค่ะ วันนี้เราจะมาลองรีวิวพริกทอดของ Madame Fondu กันนะคะ ว่ามันจะแซ่บขนาดไหนค่ะ มาค่ะ ไม่มีอะไรมากเลย มาค่ะ ก่อนอื่นจะมายั่วๆด้วยกันนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง ติดตาม Madame Fondu ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ มายั่วๆนำกันค่ะ Let's go ไหนเนาะ รสไหนก่อนเนาะ จ้ะ ใส่เข้าไปเลยค่ะ อันนี้จะเป็นใส่รสชีสก่อน ต้มยำเต็มถาดเลย มา ซดพริกทอดด้วยกันนะคะ แซลมอนด้วยค่ะ แซลมอนย่างอิยายากิ <laughs> มีความเป็นอีสาน มีความเป็นเกาหลีค่ะ <laughs> ต้องลอง ต้มยำขาหมู signature เริ่มซีซาซีซัดนะคะ เผ็ดค่ะ เปิ้ลชอบกินหนังกรอบๆนะคะ ไผสิว่ามันอ้วนก็ซ่างค่ะ ดอนแคร์ด้วยค่ะ ความอร่อย แบบฟินเวอร์ค่ะ พริกทอด เก็บได้นานถึง6เดือนค่ะ นี่ค่ะ 6เดือน นี่ค่ะ อย่างดีเลยนะคะ ที่ปิด อย่างดี 6เดือนเลยจ้า วันนี้เดี๋ยวจะพามาชิม มีทั้งหมด4รสนะคะ อ่ะ มา อันนี้รสชีส รสชีส มาซิมกันเลยค่ะ ลอกมันออกโลด อันนี้จะเป็นรสชีสนะคะ จะชิมรสชีสให้ดูค่ะ นี่ค่ะ ไม่เผ็ดมากค่ะ กินเล่นได้เลย เด็กๆก็ทานได้ รสชีสก็โอเค มันจะมีความเป็นชีส ความเป็นฝรั่งค่ะ ไม่เผ็ดมาก กลมกล่อม กลิ่นโอเค อันนี้จะเป็นรสต้มยำกุ้งนะคะ ดูดิ ต้มยำกุ้ง นี่จะเป็นต้มยำกุ้ง ลองดูนะคะ มีความเป็นต้มยำกุ้ง เผ็ด แต่ก็ไม่มากค่ะ เพราะทางร้านจะเน้นแบบทำแบบขบเคี้ยวเหมือนขนมได้ กินกับเบียร์อะไรอย่างนี้นะคะ รีแลกซ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้เน้นให้มันเผ็ด เน้นกลมกล่อม รสต้มยำ ที่สุดของต้มยำนะคะ อันนี้จะเป็นบาร์บีคิวค่ะ มาเลย ชิมบาร์บีคิวก่อน ใช่เลยค่ะ มีความเป็นบาร์บีคิว เหมือนขนมเลบาร์บีคิวอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่แค่เปลี่ยนมาเป็นพริกทอด เลิศค่ะ อันนี้จะเป็นรส signature นะคะ ของทางร้านค่ะ ราคาจะสูงกว่าเพื่อน แล้วก็บรรจุจะ 180 กรัมมากกว่าอีก 3 รส 3 รสนี้จะบรรจุ 130 กรัมค่ะ ชิมดู มีเม็ดมะม่วงหิมพานต์ นี่ค่ะ มีความเป็นสามแซ่บค่ะ <sighs> อิ่มมากค่ะ เผ็ดด้วย หมด เปลี่ยนฝั่งกันนะคะ แดดสะท้อนค่ะ แล้วเข้าแสงกล้องมองไม่เห็นเลย ไอ้ที่เผ็ดนี้ไม่ใช่เผ็ดพริกทอดนะคะ เผ็ด <laughs> ตำพริกสดใส่พริกแห้งบวกพริกผงค่ะ <laughs> สไตล์เราค่ะ เผ็ดมากค่ะ พริกแห้งนี้แบบสุดยอดเลยเนาะ เวลาเผ็ดเผ็ดลึกเลยค่ะ คลิปนี้ Madame Fondu ขอลาไปเท่านี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ฝาก ทอดมาดามฟองดูด้วยนะคะ อร่อยค่ะ ลองทานดูนะคะ แซ่บจริงๆค่ะ ไม่ได้ล้อเล่นค่ะ ถ้าใครลองแล้วจะติดใจ แต่ถ้ายังไม่ลอง คุณก็ยังไม่รู้ถูกต้องไหมคะ อร่อยมาก ขอบคุณมากค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะ ฝากลาไปเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ